เออมีคนมีคนร้องขอให้ผมมานั่งจัด tier list อ่า ชาติทั้งสิบใน Red Alert สองนะครับ ซึ่ง ผมก็จะทำตามที่เขา request เลย ดีใจมากที่มีคนมาขออะไรแบบนี้ ทีนี้ เราจะมาพูดดีกว่าว่าสิบประเทศนี้มีความสำคัญต่อเกมยังไง ถ้าตามเนื้อเรื่องทุกๆชาติที่อยู่ในเกมนี้จะเป็นพันธมิตรซึ่งกันและกันหรือเป็นศัตรูกันเอง อาทิเช่นสหรัฐ จะเป็นพ่อใหญ่ที่สุดในฝั่งพันธมิตร และรัสเซียเป็นฝั่งพ่อใหญ่ที่สุดของโซเวียต แต่ว่าแต่ละฝั่งนี้มีอะไรพิเศษล่ะ อ่ะ เราจะมาพูดกันเลย เริ่มต้นที่สหรัฐอเมริกา อันนี้ผมให้เป็น easy แล้วกัน สหรัฐอเมริกามีความสามารถในการ โดดร่ม ก็คือเมื่อเราสร้าง สิ่งก่อสร้างประเภทเรดาร์ไอของฝั่งพันธมิตรจะเป็น Air Force Command Headquarter นะครับ ก็คือไอฐานอากาศยาน เราก็จะเปิดใช้งานสิ่งที่เรียกว่า Paratro ไอ Paratroop ลิ้นพันกันไอสัตว์ มันเรียกว่า Paradrop หรือ Airborne นี่แหละ เออ ซึ่งเราก็จะสามารถใช้งานการโดดร่มได้ ซึ่งจะปล่อย จี ไอ ทั้งหมด แปด ตัว ก็คือจะดีกว่าไอ้ Tech Airport แน่นอนอะ ต่อไปเกาหลีใต้ เกาหลีใต้นี่ เอ่อ พอได้นะ คือ มันก็ไม่ได้ดีเท่าสหรัฐเท่าไหร่ สหรัฐมันโดดเลยเลย คือเกาหลีใต้เนี่ย ถ้าหากว่าจากคลิปที่แล้วที่ผมพูด เกาหลีใต้จะให้ Black Eagle หลังจากที่เราสร้างฐานเรดาร์ของฝั่งพันธมิตรฝั่งพันธมิตรนะครับ ซึ่ง Black Eagle เนี่ย มันเป็นเครื่องบินต่อต้าน เครื่องบินที่ไม่ใช่ต่อต้านอากาศยาน ต่อต้านอากาศยานบ้าเลยนะ มันเป็นเครื่องบินที่มีความสามารถในการทำความเสียหายสูง สูงกว่า Harrier แน่นอน ราคาเท่ากันด้วย ดีกว่าด้วย แต่ นั่นแหละ ที่ว่าให้อยู่ตรงนี้เพราะว่า ยังไงซะ มันก็เราก็ต้องลากเครื่องบินไปยิงอยู่ดี แต่ถามว่าเล่นได้ไหม ก็เล่นได้ ก็ไม่ถือว่าแย่มาก ต่อไป เอ้ย ไม่ใช่ตรงนี้สิ ไม่ลากมาตรงนี้ละฝรั่งเศส ฝรั่งเศสให้ easy หรือว่าพอได้ เอาพอได้ดีกว่า คือ ชาติฝรั่งเศสเนี่ย มันมีความ พิเศษอย่างหนึ่งคือหลังจากที่เราสร้างฐานเรดาร์ปุ๊บ เราจะได้ Grand Cannon ออกมา ซึ่ง มันคือสิ่งก่อสร้าง เฉพาะของฝั่งพันธมิตร ในวงเล็บฝรั่งเศส Grand Cannon เป็น สิ่งปลูกสร้างประเภทป้องกันที่ใหญ่และก็ ไกลที่สุดในเกม ก็คือยิงไกลมากอะยิงไกลกว่าไอ้จรวดรถยิงจรวด วี สาม หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ายิงไกลแน่นอนอะซึ่ง ยิงแรงด้วย แต่กินไฟฟ้าโคตรสูง เพราะงั้นแล้ว ถ้าจะเล่นฝั่งเนี้ยคือต้องเตรียมพร้อมเรื่องไฟฟ้าให้พร้อมเลย แล้วก็งบประมาณด้วย เพราะปืนใหญ่กระบอกละสองพันแม่งโคตรแพงเลย ต่อไปเยอรมัน เยอรมันนี่แบบ ไม่อะไม่เล่นดีกว่า ชาติเยอรมันนี่จะเป็นพวก Tank Destroyer อย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมบอก ซึ่ง Tank Destroyer อ่ะมันก็ทำได้ดี มันก็ทำได้แค่แบบยิงพวกรถถังกับยิงกำแพงเฉยๆอย่างที่ผมบอกอ่ะ แต่นอกนั้นก็ยิงไม่ได้อ่ะ มันยิงได้แหละแต่มันยิงเบามาก ซึ่งอย่าไปหาลองเลย แม่งกากชิบเป๋ง ต่อไปอ่า The Great Britain อันนี้ให้เอิ่มแล้วกัน เอิ่มแบบ คือ sniper อ่ะ มันให้ sniper มา sniper มันก็มีข้อจำกัดอยู่เยอะอ่ะ มันก็พอกับ Tank Destroyer อ่ะ แต่มันไม่ยิงรั้วเฉยๆ คือ sniper มันยิงไกลเว้ย มันยิงไกลที่สุดในฝั่งในกลุ่มของทหารราบ ซึ่งมันยิงไกลแบบ มันมันเอาไว้สอยหัวทหารเฉยๆอ่ะ และยิ่งยศสูงก็ยิ่งยิงเร็วขึ้นด้วยนะ อันนี้คือข้อดีของมัน แต่ว่าผมให้แค่นี้แหละ อ่า ต่อไปลิเบีย ลิเบียผมให้แบบ อ่ากลางๆงั้นๆอะพอได้ ลิเบียจะเป็นพวกที่สามารถเรียกตัวที่เป็นอ่า demo truck ซึ่งเป็นรถบรรทุกระเบิด ซึ่งคลิปที่แล้วผมไม่ได้พูดนะ แต่คลิปนี้ผมมาพูดหน่อย คืออย่างที่ผมบอกคือไอ้ demo truck เนี่ยมันสามารถทำลาย คือถ้ามันถูกถูกยิงจนตายมันก็จะระเบิด หรือถ้ามันโจมตีมันก็จะทำลายตัวเองก็ระเบิด ซึ่งเป็นนิวเคลียร์ขนาดเล็กที่กัมมันตรังสีอยู่ได้แบบระยะหนึ่ง แต่ว่าแรงระเบิดมันก็มากพอสมควรเลย ถามว่าดีไหมดี ประชาติชาติประเทศนี้ดีมาก ดีสุดๆเลย ต่อไปอ่าอิรัก อิรักนี่เป็น Desolator Desolator เป็นทหารราบของฝั่งโซเวียต ที่เป็นอิรัก เป็นหน่วยกัมมันตรังสีที่เอาง่ายคือมันโจมตีได้แค่ unit อะมันโจมตี unit อากาศไม่ได้ มันโจมตีใต้น้ำได้ก็คือถ้ากดเอแผ่รังสีออกไปรอบๆอะมันก็จะทำพื้นที่กัมมันตรังสีที่ทำให้ unit หรืออะไรก็ตามที่เดินเข้ามามันได้รับ damage ยกเว้นรถแรกอะไอพวกแมงมุมกับ robot tank อะแล้วก็ปืนใหญ่มันก็ยิงแบบยิงทหารเกือบ one shot อะเออไม่ยิงโคตรแรงเลย แต่ว่ามันได้แค่นั้นแหละ มันยิงรถถังไม่ได้ด้วย มันยิงรถถังได้แหละ มันยิงเบาหน่อยแต่ว่ามันยิงสิ่งก่อสร้างไม่ได้ อันนี้คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุด มันยิงแมงมุมไม่ตายด้วย คืออย่าเลย ต่อไปเอ่อคิวบาคิวบานี่แบบเออเหมือนกัน คือคิวบาเนี่ย มันเป็นหน่วยผู้ก่อการร้าย หรือ terrorist ราคาสองร้อย terrorist จะทำหน้าที่เหมือนกับ demo truck แต่ว่าเบากว่า ซึ่งความสามารถมันก็คือมันทำลายตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าไอ้ bot ที่มันเล่นอ่ะ มันเอาใส่ flak truck หรือ flak track แล้วก็วิ่งไปแบบไปอยู่ใกล้โรงรถแล้วก็ปล่อยถ่านออกมาแล้วก็ตู้ม ซึ่งมันก็ดีกว่า demo truck ไหม ไม่ค่อย มันก็พอๆกันเลยอะแต่ว่าผมให้มันต่ำกว่าเพราะว่ามันแบบ มันระเบิดแรงระเบิดมันน้อยกว่า แต่ว่ามันเร็วกว่าแค่นั้นเอง ส่วน demo truck มันช้า แต่มันอึดกว่านิดเดียว จริงๆมันก็ไม่ค่อยอึดหรอก ไม่มีใครอึดเท่าไหร่อะเพราะงั้นแล้วก็คิดว่าแบบไม่ค่อยมีใครเด่นเท่ากัน มันก็เด่นเด่นคนละด้านอะ Russian Russian ให้ easy เลยคือ อย่างที่บอกคลิปที่แล้วเลย รถถัง Tesla Tank อะ รถถัง Tesla Tank จะเป็นรถถังที่ยิงข้ามกำแพงได้ แล้วก็ยิงแรงด้วย แล้วก็สามารถ stun unit ได้ อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ เห็นมาบอกว่ามัน short circuit หรือแปลว่า ทำการ stun ระยะสั้น ไม่รู้ว่าจริงไหมแต่ว่าก็คิดว่าได้อยู่นะ แต่ว่าไอความเด่นของ Tesla Tank นี่มันคือมันถ้าหากว่ามันยศเต็มใช่ไหมมันก็ยิงกระจายได้เลย แถมถ้ามันได้เก็บกล่องพวก power up เป็น fire power upgrade ไอ Tesla Tank จะสามารถยิงสิ่งก่อสร้างพังได้ไม่ไม่กี่นัด แล้วก็ยังสามารถ ยิง Apocalypse Tank พังแบบสบายๆเลย คือมันยิงแรงอ่ะ เอาแค่ง่ายคือ Tesla Tank ยิงโคตรแรงนะ ถ้าหากว่ามันยศเต็มก็ยิงกระจายด้วย โคตรดี ยูริยูริให้ easy เลย คือชาติหลักๆของเกมเนี้ยแม่งเล่นง่ายหมดเว้ย แต่ชาติรองๆนี่คือธรรมดา คือคนอื่นอาจจะมองว่าแบบ เอ้ยฝรั่งเศสมันก็เล่นดีนะ แต่ในมุมมองผมคือมันกินไฟฟ้าเว้ย แถม ถ้าไปมองกับชาติอื่นอะชาติอื่นมันมี unit เฉพาะใช่ไหม แต่ชาติฝรั่งเศสนี่คือคืออะไรสิ่งก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างแดกไฟฟ้าสูงซะด้วย แม่งแดกพอๆกับเอ gas generator ไอเครื่องสร้างหมอกโง่ๆอ่ะอ่าอ่าพามเยอะแหละยูริดีกว่ายูรินี่คือชาตินี้มันมีอะไรดี คือเป็นชาติที่แปลกที่สุดเลยมัน unit มันก็ ประเภทสะกดจิตอะแต่แต่ unit เฉพาะของมันก็คือยูริ Prime ที่เป็น unit ฮีโร่ ความสามารถของ unit ฮีโร่ตัวนี้ก็คือมันสามารถยึดสิ่งก่อสร้างได้เว้ย มันสามารถยึดสิ่งก่อสร้างได้ มันสามารถยิงคลื่นสมองออกไปได้โดยที่ไม่ทำให้ทหารที่อยู่รอบๆตาย แต่คลื่นสมองมันแรงมากแบบว่ามันสามารถเอาไปต่อกรกับรถแร่ได้ด้วยนะ ก็คือถ้ายืนสแปมใส่รถแร่มันก็ตายได้ แต่อย่าไปหาทำเลยแม่งรถ War Miner แม่งอันตราย คือมันยึดสิ่งก่อสร้างได้ตั้งแต่จำพวกอ่า เอ็ม ซี วี โรงไฟฟ้า โรงแร่ barrack โรงรถเรดาร์ท่าเรือ โรงซ่อม Battle Lab tech พิเศษอย่าง tech เอ Robot Control Center โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ แล้วก็ glider มั้ง แล้วก็ไอ้ cloning ward ยึดไม่ได้ สิ่งที่ยึดไม่ได้จะมีโรงโรงงานไอ้ industrial มี ore purifier แล้วก็ cloning ward ก็คือไอ้แคปซูลโคลนอ่ะไอ้ฐานโคลนนิ่งทหารอ่ะ ส่วนสิ่งก่อสร้างที่เป็นระบบป้องกันก็จะมีพวก pillbox sentry gun อ่าอะไรวะ pillbox sentry gun ไอ้ Gatling cannon Patriot missile Flak cannon ไอ้พวกนี้แหละเออไอ้พวกระบบป้องกันพื้นฐาน พวกหอ Tesla Grand Cannon หอ prism หอหอ psychic ยึดไม่ได้มันเป็นหอสะกดจิตเหมือนกัน แล้วก็ gas generator ส่วน super weapon อันนี้ก็ยึดไม่ได้เหมือนกัน ข้อเสียของมันคือแค่นั้นแหละ แต่ข้อดีมันเยอะมากไงยูริ Prime เนี่ย แต่มันยิงไม่ได้เฉยก็คือเอาซับเอาไวรัสกับเอา Brute ไปยืนข้างๆก็ได้ คือฝั่งยูริมันเล่นมันเล่น มันเป็น tactic ที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านนิดนึงคือ มันไม่ได้เน้นโจมตีเหมือนพันธมิตรกับโซเวียตนะ พันธมิตรมันเน้นแบบ Surprise Attack ลอบโจมตีใช่ไหม แต่โซเวียตอะ แม่งโถม โถมโจมตีเลยคือ unit มันถึกมาก แล้วก็ยูริ ก็จะเป็นแนวแบบเอ่อลุกคืบสนามรบใช้ unit ฝั่งตรงข้ามในการโจมตีฐานฝั่งตรงข้ามกันเอง ก็คือสะกดจิตแล้วก็ ทำตามคำสั่งของกูเนี่ยเออแบบเนี้ย เอาล่ะก่อนที่กูจะปิดคลิปนี่คือขออธิบายอะไรอย่างหนึ่งเกี่ยวกับพวก behavior pack ของโจมของอ่า unit แต่ละตัวในการเล่นใน World ในไอ้ World Tank Bar เลยล่ะ Red Alert สอง Yuri's Revenge นะ ก็คือเท่าที่สังเกตอะพันธมิตรอาจจะใช้ unit เยอะมาก เพราะ unit มันบาง และเป้าหมายแต่ละอย่างมันก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละ คือไอ้เทคนิคที่เราจะสังเกตง่ายๆ คือ ถ้ามันโจมตีสิ่งก่อสร้างใช่ไหมพันธมิตรเราก็แค่สังเกตว่ามี Grizzly Tank สี่ Mirage หนึ่ง Prism หนึ่งมันก็คือโจมตีสิ่งสิ่งก่อสร้างแบบประเภทสายผลิตอย่าง ค่ายทหารโรงรถฐานใหญ่เรดาร์หรือท่าเรืออย่างนี้ อันนี้อันนี้คือแบบโจมตีแบบรวดเร็ว ส่วนโจมตีแบบชุดใหญ่ก็จะเป็น Grizzly หก ไอ เอฟ วี สาม Prism Tank สาม อันนี้คือใหญ่คือแบบแรงมาก ส่วน โจมตีแบบระบบป้องกันก็จะมีอ่า Prism Tank สอง ไอ เอฟ วี สอง Grizzly สี่ อันนี้คือเป็นอ่าเทคนิคเล็กเทคนิคเล็กๆในการสังเกตนะ คือมันมันมันสังเกตง่ายมากเลย ส่วนโซเวียตโซเวียตหลักๆนี่คือแบบโหดมากเลย คือ unit มันไม่ได้เยอะ แต่มันเอามาเยอะ แต่มันเอามาแล้วแบบโคตรน่ารำคาญเลยคือ Rhino มันก็อึดอะ Rhino Tank ห้าคันฮัฟไอ้ Flak Truck สองคัน อันนี้จะโจมตีพวกสิ่งก่อสร้างประเภทสายผลิตเหมือนกัน แล้วก็คีรอฟสามลำ อันนี้โจมตีสายผลิตสิ่งก่อสร้างโดยเฉพาะ และฐาน bot บางฐานมันไม่มีระบบป้องกันอากาศแบบแน่นพอ มันก็โดนคีรอฟถล่มแตก โดยเฉพาะพันธมิตร ส่วน การโจมตีระบบป้องกันรถถังอโพคาลิปสี่คัน ง่ายๆเลยอโพคาลิปสี่คัน แล้วคือ มันเป็นตัวแก้ทางพวก Psychic Tower ได้เว้ย ก็คือถ้ามี Psychic Tower ใช่ไหมมันมันสะกดจิตสามเป้าหมายอโพคาลิปอีกคันหนึ่งก็จะยิงให้แตกแล้วก็เอาตัวที่เหลือไปสู้ นอกจากว่ามันเจอ Mastermind แล้ว Mastermind ก็ทำสมองแตกตายนะ แต่ยูริมันก็มีตัวแก้ทางเยอะไง เออ แต่ฝั่งยูรินี่คือแบบถ้าที่สังเกตมามันก็มีเยอะเหมือนกันนะ แต่เอาง่ายๆคือ unit กลัวตัวก่อกวนอย่าง Harrier นี่ก็โจมตีพวก เอ่อพวกรถแร่พวกรถถังที่เราได้มาตั้งแต่ตอนต้นเกม หรือไปโจมตีสิ่งก่อสร้างเรื่อยเปื่อย ส่วนโซเวียต Terror Drone มันก็โจมตีรถแร่เป็นหลักๆ แล้วก็โจมตีรถถังที่อยู่ข้างใน ยูริก็จะใช้ Chaos Drone สามคันในการ ในการเอ่อบุกเข้าไปแล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามที่เป็นเอ่อ unit เกิดอาการคลุ้มคลั่งและโจมตีกันเอง ส่วนยูริไอพวก unit โจมตีเนี่ย เราไม่สามารถมั่นใจได้ว่ามันโจมตีอะไรบ้าง คือ ยู เอฟ โอ อ่ะ Floating Disc สามลำจะโจมตีโรงแร่ Floating Disc สองลำจะโจมตีโรงไฟฟ้าแบบ มันเป็น pattern ในการโจมตีอะนะ แล้วก็ pattern พิเศษก็คือ คีรอฟโจมตีปืนใหญ่ Grand Cannon จะใช้คีรอฟสองลำ Rocketeer ห้าตัวมีโอกาสโจมตีโรงแร่ รถแร่ หรือไม่ก็ ปืนใหญ่ Grand Cannon Rocketeer ห้าตัวบวก Grizzly โจมตีพวกผลิตตัง อันนี้ชัดเจนมาก แล้วก็การโจมตีแบบพิเศษ Iron Curtain บวก Rhino Tank หกคันก็จะโจมตีพวก อ่าสิ่งปลูกสร้างประประประเภทป้องกัน แล้วก็การโจมตีชุดสุดท้ายที่ผมพอจะเข้าใจได้ก็คือ Epsilon เนี่ยแหละไอยูริเนี่ยแหละ มันมีอีกสองชุดนะ คืออีกชุดหนึ่งก็จะเป็น Lasher Tank หกคันกับ Gatling Tank สองคันในการโจมตีพวกสายผลิตตัง แล้วก็ Lasher Tank หกคัน Gatling Tank สองคัน Magnetron สองคัน Mastermind หนึ่งคัน แล้ว Brute อีกประมาณหกตัว สี่ถึงหกตัว ในการโจมตี โจมตีแบบสุ่ม ก็คือมันโจมตีเข้ามาในฐานเพื่อยึด unit คือมันโจมตี unit เป็นหลักเว้ย แล้วก็ unit ที่เหลือก็จะโจมตีสิ่งปลูกสร้าง มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโหดร้ายเลยอะแต่ว่าอันนี้คือที่ผมพูดเนี่ย นี่เป็นนอกเรื่องของพวก tier list แล้วนะ แต่ที่ผมมาพูดนี่ก็คือ มันเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆก็คือถ้าเราสังเกตบอทดีๆอ่ะบอทมันจะมีpattern ในการโจมตีนะ อันนี้เป็นบอท Brutal ซึ่งเป็นบอทที่เล่นบอทระดับสามบอทที่เล่นยากนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นบอทระดับที่ยากแบบใน mod อย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่รู้เว้ย มันมันแล้วแต่คนที่มันจะลง mod แบบเออจะยากแค่ไหนยังไงยังไงอย่างเงี้ย แต่บอท Brutal ที่ผมบอกก็คือ มันโจมตีตามที่ผมบอกเลยเว้ย หลักๆก็คือแบบนั้นแหละ ส่วนรัสเซียเออย่างเช่นชาติเฉพาะอย่างเงี้ย Black Eagle สี่ลำโจมตีโรงแร่โดยเฉพาะ อังกฤษเอา sniper หนึ่งตัวกับ เอ เอฟ วี รวมกันแล้วก็เอา sniper เดี่ยวอีกหนึ่งตัวมา โจมตีทหารก็คือ sniper จะเดินช้ากว่า ไอ เอฟ วี อยู่แล้ว ส่วนเยอรมันก็จะใช้ tank destroyer สี่คันบุก ทะลุใส่โรงแร่ใส่รถแร่แบบโกวนประสาทมากเลย ส่วนลิเบียก็ส่ง Demo โง่มาคันเดียว อิรักจะใช้ Desolator ในการวาง ไว้ข้างๆแลบสองตัว คิวบาจะใช้ Half Track บวกกับไอ Terrorist นั่นแหละระเบิดใส่ฐาน ส่วนรัสเซียจะใช้ Rhino สอง Tesla Tank สาม คือถ้าไม่ใช่การใส่ Iron Curtain มันจะไม่โจมตีสิ่งปลูกสร้างประเภทป้องกัน แต่มันจะตีพวกสายผลิตแทน ส่วนยูริพรามอันนี้จะเป็นแบบมันจะบุกเข้าแบบขอบขอบข้างๆอยู่เลยอะ่ะ แต่อันนี้ถ้าสังเกตก็คือมันจะโจมตีพวกสิ่งก่อสร้างแบบสุ่ม ส่วนไวรัสกับ Brute ไวรัสประมาณสองตัว Brute สองตัวก็คือวิ่งมาเพื่อมาประกบข้างช่วยยูริเฉยๆ มีแค่นั้นแหละ คลิปนี้พูดยาวไปปะวะ แต่ช่างมันเถอะ เอาล่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ เท่าที่เห็นก็คือประมาณนี้นะ คือเห็นไปเยอรมันอ่ะมันกากว่าไออิรักแน่นอนอ่ะ คือ Desolator มันไม่โดนเหยียบแน่ๆ เยอรมันไอ้ tank destroyer คือต่อให้มันยิงคนไม่ตายมันก็ยังเหยียบคนได้ไง แต่ไอ้ Desolator นี่คือแก้ทางได้เยอะกว่า เยอรมันก็เลยตกกระป๋องไป ส่วนอังกฤษกับคิวบาเนี่ย คือมันต้องเล่น tactic ดีๆอ่ะมันถึงจะสู้ได้ คือแต่ถ้าถ้ามันสร้างอุปกรณ์สิ่งก่อสร้างอะไรเต็มฐานเงี้ยอย่าเลยไปเล่น unit ตัวตัวปกติเถอะที่ไม่มีอยู่ในฐานเนี้ย ส่วนเกาหลีใต้เนี่ยเล่นได้แบบพอสมควรเลย คือถ้าสร้างฐานอากาศสองอันอะ Black Eagle แปดลำมันก็โจมตีฐานใหญ่พังละ ง่ายๆเลย ส่วนฝรั่งเศสน่ะคือถ้าเล่นแบบ late game เงี้ย ตังเยอะหน่อย พลังงานเยอะหน่อย spam Grand Cannon รอบฐานฝั่งตรงข้ามแตก ลิเบีย Demo Truck ใส่ Iron Curtain สามคันอะวิ่งเข้าไปในฐานอะแตกเละ ส่วน เอออะไรนะ ทำไมเสียงกูแปลกๆวะเออช่างมันเถอะ ส่วนอเมริกาเนี่ยโดดร่มเฉยๆมันก็แบบโดดร่มสแปมที่เดิมที่เดิมที่เดิมบวก Mirage Tank บวกไอ้ Guardian จี ไอ มันก็กลายเป็นบังมันก็กลายเป็นบังเกอร์บังเกอร์เคลื่อนที่อ่ะเออปราการมนุษย์เออประมาณนั้นแหละรัสเซีย Tesla Tank วิ่งคู่กับ Rhino Apocalypse แม่งโคตรเก่ง เชื่อเชื่อเลย เชื่อผมเหอะ ยูรินี่คือถ้าสร้างคนนี่หว่ายูริยูริ Prime สองตัวมันก็จบฐานได้ ขอให้มีตัวป้องกัน แค่นั้นแหละ โอเค ผมพูดเยอะแล้ว ผมว่าผมพักเสียงก่อนดีกว่า แบบรู้สึกมีอะไรแบบคูคูขากๆอยู่ในคอเนี่ย จริงๆกูป่วยด้วยแหละ เออ มันพูดอะไรแบบนี้ เอาเป็นว่า คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไร อยากให้จัด tier list แบบไหน Metal Mega ผมก็อยากทำอยู่นะ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นจนหมดหรือ แล้วก็ผมไม่ได้ศึกษาอะไรมากพอ แถม unit มันเยอะด้วย แล้วก็มันก็ต้องทำสักสิบสอง faction เลยอะ จริงๆ อยากจะจัด tier list unit ฮีโร่ของไอ้ Metal Omega อยู่ สนใจก็คอมเมนต์นะ คือมันเป็นแผนแผนต่อไปด้วยแหละสำหรับวันนี้ก็ไปละฝันดี อย่าตื่นสายละพวกมึง เดี๋ยวไปเรียนไม่